ท่ามกลางคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตอยู่ตรงหน้านี้นะครับ แล้วพอดีมีการเกิดยิงปะทะ กันอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างจากหน้าเวทียุบ น่าจะประมาณ80 เมตรนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เราไม่ยอมนะครับ รู้สึกว่าหยามเกียรติมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขายิงมาตั้งหลายนัด แต่ไม่มีใครเห็นนะครับ ไม่มีใครเห็น ครับ นี่ฮะนี่ดูนะครับ นี่นะครับ เขายิงจากตรงนี้นะครับ แต่หน้าเวทีอยู่ตรงนี้ คือ ตอนที่ลุงไลฟ์สดน่ะ คือคนเยอะมาก แต่เขายิงอยู่จุดศูนย์กลางนี้นะครับ ไม่มีใครเห็นนะครับ มันเหลือเชื่อ นะครับ มาดึกหน่อยนะครับ มาดึกหน่อยนี่เห็นไหม บรรยากาศตอนนี้ก็เลยอึมครึมเลยครับ เลิกเลย คณะหมอลำซิ่งก็เลยเลิกเลยนะครับนี่ เลิกเลยนะครับ หมอลำเลิกเลยมีการยิงปืนเกิดขึ้นนะครับ เลิกเลย ลำเลิกเลย รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอใจนะครับ ว่าหยามเกียรติเขานะครับ ไปดูก่อน มีอะไรมีอะไร มีอะไรครับ มีอะไรมีอะไร มีอะไรมีอะไรมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ย ฮะไม่รู้อ่ะ รู้นะ รู้สึกว่า ที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ เป็นของไอ้นี่ของหมู่บ้านเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตรงนี้นะครับ รู้สึกว่า ครับผม ขอบคุณครับ รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ ดูแลความปลอดภัยทุกอย่างก็โอเคนะครับ เพียงแต่ว่าเหตุเกิดมันเกิด สุดวิสัยนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะยิงปืนอยู่กลางชุมชน มีการยิงปืนกันเกิดขึ้นนะครับ5 นัด ลุงกลับบ้านไปแล้ว ปกติลุงจะไลฟ์สดอยู่ข้างบน ถ้าลุงไลฟ์สดอยู่ลุงจะเห็นทุกอย่างนะครับ แต่นี่ลุงกลับไปแล้ว ลุงเลยไม่เห็นเหตุการณ์นะครับ เนี่ย คนยิงจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วหน้าเวทีก็อยู่โน่นนะครับ มันก็จะไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ คือ ถ้า ช่วงนั้นน่ะคนเยอะมากถ้าเกิดคนยิงเนี่ยถ้าเกิดมีคนตะครุบน่ะยังไงก็จับได้ พอดีเจ้าหน้าที่ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะ enjoy เท่าไหร่แล้ว นักดนตรีเลิกเฉยเลย เนี่ยครับ อาจจะเป็น ขบวนการของนักดนตรีหรือเปล่า สร้างภาพเพื่อจะเลิกหรือเปล่า อันนี้ต้องคิดกันไปนะครับคิด
แล้วก็แลนกันออกมาหมดเลยแล้วบ่ได้แลนมา
กันไป เขายิงอยู่มั่งใด เอาถามนะ เดี๋ยวเขายิงอยู่มั่งใด
โอ้เขาก็บ่รู้
ยิงอยู่มั่งกลางนี่บ่
ก็บอกเขาบ่รู้คนเอาแต่ละอัน แล้วเจ้าหายรู้ไผฮับแต่เจ้าคือบ่เห็นเลยนะ
บ่อยู่นี่เนี่ยเข้าบ้านแล้ว นี่ครับเกิดช่วงชุลมุนกันอยู่นะครับตอนนี้ แล้วค่าไอเราสัญญากับนักดนตรีด้วยว่าถ้ามีเกิดเหตุการณ์อะไรยกเลิก เข้าทางนักดนตรีเลย มันก็เลยมีสองแง่สองง่ามด้วยนะสิ เอ้า ถ้าเกิดมีอะไรอ่ะยกเลิกมันสองแง่สองง่ามด้วยสิ แม่เด้ ไหนแม่อยู่ไหน เอาหลานใครเนี่ยไม่หลับไม่นอน นะครับ โอ้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งทหารอยู่เต็มเลยนะครับเขาก็ไม่ยอมเนาะ <laughs> เขาบอกว่าเสียเกียรติเขา ทางไอ้เจ้าหน้าที่หมู่บ้านก็เต็มทหารตำรวจก็เต็ม เขาเกิดความรู้สึกไม่ยอม หยามเกียรติเขา หยามเกียรติเขามาก แล้ว เขายิงกับนี่มันยังบ่มีคนเห็นนะบ่
เห็นแต่บ่มีผู้ใดกล้าเว้า
เอาก็ว่ามาเป็นหยัง
เอาใครจะกล้าแสดงออกล่ะเอาก็ได้
สิกก็ได้สิกก็ได้ไปตบหัวให้
<laughs>
อ๋อมันบ่ได้หาข้าวให้เฮากินวะบอกโดด
เจ้าเด็กก็บ่ขึ้นอยู่มุมนี้คือแม่ถ่ายไว้
ตอนแรกๆถ่ายอยู่หัวมุมแล้วขึ้นข้างบนแล้วกลับบ้านเลยนะ
เราบัวไทยไว้ตั้งแต่เล็ก
ถ่ายไว้หมดแล้วกลับไปพอกลับไปฮอตบ้านได้ยินเสียงปืนเลย
ๆโอ้เราขึ้นมาเนี่ยนะ
แล้วขึ้นมา
เจ้า เอ้ยเจ้าก็ได้จบงานก็ตีซองหนึงก็เลิกลุงก็ได้
ตั้งกล้องไว้เลยเนาะ
เออ
ทีแรกว่าให้ตั้งกล้องไว้แล้ว
ลุงก็ได้
ก็เต้นแหงโพดกล้องมันสะบัด
เออ
ก็เลยโอ้ยบ่เอาดีกว่ากลับ
แสดงกันตีกันอยู่แล้วคิดว่าน่าเป็นยังบ่มัน
หูอยู่ว่าตีกันบอกคิดว่าเขายิงปืนแบบนี้
ก็อีว่านั้นค่อยเก็บควัดเบิดลุง โอ้ หอมซัดไปเลยละหาวหายัง
ซัดขึ้น
เขาปิดเสียงแล้ว
ศึกษาให้ผู้
เออ
เห็นบ่าวยืนแล้วยิ้มขึ้นมา
เออบังป้าเอาไว้ โอ้ยบ่รู้
บ่แม่นซัดอันประกอบวะเป็นประกอบคือ
จำหน้าได้เดบ่หน้าได้เดเนาะ ไปกันนะ นึกว่าบ่นั้น จักแม่นสุนน้ำมุนก็นึกว่าก็ฝางห้านำ5 ล้าน
คิดเบิ่งอยู่เอ้า
เอา
ลุงไปเบิ่งบ่ว่าหลอมเนี้ย
แสดงว่านี่บ่มีของไผ่ว่ากับโอ้ยเอาแล้วว่า
เออ
อย่ามาถามเลย
บ่ไหวว่าพี่
เฮ้ยบ่มี อย่ามาถามเรื่องของไผ่ได้แล้ว
ตามให้บอกเนาะ
เอาใส่วัดดีกว่า วัดไม่มีกระติกน้ำมาใส่วัดไปเลย
<sighs> น่าจะมีคนรู้นะครับเพียงแต่ มันก็เส้นใหญ่พอสมควรนะครับ รู้สึกว่าเส้นใหญ่อยู่นะ ขนาด เจ้าที่อบต.รู้ เมื่อกี้ลุงไปคุยกับเจ้าที่อบต.นะครับเขารู้เรื่องแต่ไม่กล้าบอก น่าจะใหญ่ใหญ่เลยนะครับน่าจะเป้งเลย เป้งเลย แต่ โอ้แต่มันไม่น่านะเพราะว่าไอ้ นายกก็อยู่บ้านนี้นะนายกก็เป็นลุงของลุงมนนะ ที่จริงอ่ะ ไม่น่าจะผ่านลุงมนเลยนะเพราะว่าลุงมนถ่ายกล้องอยู่ลุงมนเลยว่า คงคิดว่าไม่มีอะไรก็เลยกลับไปก่อนพอลงเสร็จปุ๊บมันก็เอาเลย แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ก็อยู่10 นายนะครับ ทหารด้วยแล้วก็อพปร ก็พอความหยามเกียรติแต่ก็แปลกนะเขายิงอยู่จุดชุมนุม คนทั้งเยอะแยะไม่มีใครเห็นนะมันก็แปลกนะ แปลกนะ แล้วหมอลำเขาก็ เขาทำสัญญาว่าถ้ามีเรื่องเขาเลิกเขาก็ได้เขาก็ยื่นกฎกติกามา ว่ามีเรื่องเขาเลิกเข้าทางเขา ถ้าเราอยู่นะ ไม่เขายิงตั้งหลายนัดนะเขายิงอยู่จุดศูนย์กลางขนาดนั้นมันมีคนเห็นแล้วคนรู้แล้วแต่เพียงเขาไม่พูด เอ้า นี่วะ
นี่ยัง
เขาเอาปืนเจ้าเนี่ยว่าไปยิงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสงสัยไอ้หลุมสงสัยนี่นะ
สงสัยเนี่ยครับนี่
<laughs> เอาถ่ายไว้ถ่ายไว้
ลุงรู้ละลุงรู้ละเขาเอาหาอาวุธมาจากไหน
เออ
ลุงรู้ละนี่เลย
สงสัย
ลุงรู้ละ
เออนี่แหละไอ้ตัวการบ่
เจ้าเนี่ยเป็นคนสรรหาอาวุธอ่ะ
ไปนะลุงเนอะ
คอยว่าอยู่หายอย่างไปยิ่ง เอาไอ้ตัวเล็กนี่นะนี่ไอ้ตัวเล็กด้วยนี่
โอ้ยแลนห้าลูกสาว
โอ้
แลนห้าลูกสาวอยู่เมื่อกี้ลูกสาวขึ้นไปเต้นข้างบนนะไอ้ตัวเสื้อแดงๆนะ
บ่ มันยิงจากนัด
สาม
ตรงกลางเลยบ่
มองเข้านางเก้าอี้แดง
นิ้ว
เอ้ยอย่างมันนั้นเราคือบ่ไปไทย
คอยนะ
ห้ามยังเนาะ
คอยถ่ายแล้วคอยนะอยู่ข้างบนแล้วค่อยเลยว่าบ่มีอย่างแล้วค่อยก็เลยลงไปก่อน
โอ้ โอ้
เดี๋ยวค่อย
แล้วย้อนมันบ่มีหยังนะเนาะมันเป็นนะเห็นบ่ไม่ข้าวนุกก็เสียหายบ่ได้ขายของศูนย์คณะ
ที่จริงอ่ะ ลุงมนไลฟ์สดอยู่นะครับแต่ลุงมนลงก่อนลุงมนลงมาก่อนลุงมนว่าไม่มีอะไรแล้วลุงมนเข้าบ้านก่อน
เออ เออ
ว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ
คุณนะหำคา
พอ ไปสักพักลุงมนได้ยินเสียงลุงมนก็เลยมาเลย
ตอนแรกมันเต้นแล้วหรือยังไงอ่ะ จะเต้นอยู่ข้างบนนะโซดานะ
โอ้แต่ก่อน ผมเป็นนางทายผมทายอยู่ข้างบนนะ นี่ครับ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกัน
จักแล้วบ่รู้
โอ้เห็นแล้วเห็นมือปืนแล้วเห็นมือปืนแล้ว เห็นมือปืนแล้ว
มือปืนมือปืนนะดิ
เห็นมือปืนแล้วนี่ตามจับมือปืนเลยนี่มือปืนเนี่ยพกปืนเลยเนี่ยพกปืนเลยเนี่ยหลักฐานโทษ แต่ได้ข่าวว่ามีคนรู้จักนะครับมีคนรู้มีคนเห็นนะครับเป็นใคร แต่เขาจะไปคุยกันนอกรอบนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเป็นคนเห็น แต่ก็เลย ไปคุยกันนะครับ ทำให้งานเสียหายเนาะ เขาก็จะคิดค่าเสียหายในกระบวนการคือค่าเสียหายคือเป็นค่าจ้างหมอลำเลย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการนะครับ นี่ยังเกิดความชุลมุนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ มีความชุลมุนกันอยู่ น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ เพราะว่าชุมนุมกันอย่างนี้น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ น่าจะตามถึงบ้านแล้วล่ะครับ หมอลำเขากำลังสนุกนะครับยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ5 นัดซ้อนเลย โอ้มันยิงนัดเดียวเขาแตกตื่นแล้วได้ยินมันยิง5 นัดซ้อนเลย เขารู้ตัวแล้วครับ แล้วเขาจะตามไปถึงบ้านด้วยแล้วเขาไม่ยอมด้วย เขาจะเอาตายด้วยนะ อ้าวผู้ช่วย
เอาไว้เอา
คุยหน่อย มาช่วยหน่อยคุยหน่อย
ขาว
เอาหวัดดีก่อนผู้ช่วยหวัดดีก่อน
ครับ
ทั่วโลกเลย เป็นไง เหตุการณ์วันนี้เป็นไง
โอ้เจ้าไปไหนวะเจ้าหายไปไหนวะ
มาเดี๋ยวคุยกันหน่อยมาข้างหลังนี่ เป็นไงเหตุการณ์วันนี้
โอ้แต่ธรรมดาครับ
เขารู้ตัวแล้วได้ข่าวเขารู้ตัวแล้ว
โอ้ ครับให้คำตอบว่าอะไรครับ
ครับ
ครับให้
โอ้ยไม่ต้องคอยหมดเลยเนี่ยเอาหมดเลย
ที่นี่น้ำให้
นี่
บ้านเขาที่หลา
ผู้ใด
ผมก็ไม่รู้กันธรรมดาครับ ธรรมดาครับเพราะว่าที่นี่กับพวกพี่แต่ที่นี่ก็คือว่า ไม่ยุดนะครับตีกันได้คือเขาตีเขา
มันก็ตีกันอยู่อย่างนี้บอก
ครับกับไม่ยุดที่นี่ครับแมน
ที่จริงอ่ะ มันเข้าทางหมอลำเลย
หมอลำ
กำลังมวน แล้วมันเรามันยิ่งอยู่กลางไม่ใครเห็นแบบ
ฮะ ผมก็ไม่เห็นด้วยกันครับ
อยู่กับผู้ช่วยนะครับ
ผมกับมือกันนะผมกับมือกัน
แต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยเขาคงรู้แล้วครับเขาจะตามไปนะครับ เขาตามต้องรอลุ้นก่อนนะครับว่า
โอ้ ได้หรอ
คือมัน ยิงขนาดนั้นแล้ว เขาเห็นหมดนะครับ นี่ เดี๋ยวมีอะไรกันเกิดขึ้นฝั่งนะครับเดี๋ยวไปดูกัน แป๊บหนึ่ง สงสัย พวกนี้รู้แล้วนะครับ ตามไปที่บ้านแล้วมั้งครับจะสงสัยจะใช้กฎหมู่แล้วครับไม่ใช้กฎหมายแล้วนะครับ เจี้ยวเลย
อย่าถ่ายทอดสดนะหนูไม่อยากออกกล้อง ไปเอาออกก่อนแม่ ไปนะค่อยมาค่อยมา
เจี้ยวเลย เอามีอย่างกันนี่นะหู เอาเห่าหูผู้ร้ายบ่เห่า หูคนยิงบ่
กำลังจับมือคน ไปเบิ้งกำลัง
โอ้ยก็งงนะครับ ไอเราก็งง
ไปอ่านก็เขาเก๊ก
สรุปแล้วอีหยังน้อ สรุปแล้วอย่างน้อชุลมุนกันเลยนะครับ งานหมอลำเลิกเลยนะครับเลิกเลยนะครับงานหมอลำน่ะเก็บเสื่อเลยนะครับเพราะว่าเขาทำสัญญากันไว้ว่า ถ้าเกิดมีปัญหาเขาเลิกเลย
เฮ้ยตีเอาเว้ยมา เอาพวก เอาตี
ก็ลองเบิ้งมัน ไอ้แม่กล้องมาตั้งอยู่นี่เราเลย
แล้วผู้ใดเป็นคนยิง
ไม่รู้ครับ
รู้บ่
รปภ
ฮะ
รปภ
เอ้ารปภบ่บ้านไผ
ฮะ
บ้านเห่านี่บ่
ไม่เอาไอ้น้องบ้านไหนล่ะ
คลิปเสียง บ้านเห่านี่บ่ยิงเนาะ
ที่บ้านเอาเนาะ
เอาละครับเรื่องใหญ่เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยยิงเองนะครับ
โอ้
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ผู้ใหญ่บ้าน
มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
เด็กทะเลาะวิวาทกัน
เรื่องอะไร
ทำภาษามันแหละ
เอาละขอให้เถอะ ขอให้ได้
แล้วเราทำไงเราทำไง
มันอยู่ที่ผู้นำอยู่ที่ผู้นำ อยู่ที่ผู้นำเขาจัดการเอา
ว่าเราอย่างว่า
แล้วเป็นอย่าง เฮาคือให้เขาเลิก วงดนตรี
ใส่ลูกต้นแต่บ่
โอ้มันเลิกมันอันตรายมันเรื่องปืนเรื่องมันอันตรายครับ ทุกคนอนุญาตเบิดลูกหลานผู้ใดหานี่เบิดอันนี้ว่าจริงแต่ว่า ผู้ใดหญิงก็ไม่รู้แต่ว่ามันอันตราย
คือว่าเฮานะ save พี่น้องเฮาก่อนเนาะ
ครับทุกคนต้อง save อยู่แล้วทุกคนต้อง save ตัวเองเพราะ มันอันตรายมันอันตราย
นี่ครับ คือ ผู้ใหญ่บ้านนะครับขึ้นไปประกาศว่ายกเลิก การ
โอ้
หมอลำซิ่งนะครับยกเลิก
ถ้ามีเสียงปืนขึ้นมา
แต่กระแสมันมาว่า คนที่ยิงเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นคนยิงนะครับกระแสมันมาแสมาแรงมากเลยนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ยิง คือโชว์พาว เดี๋ยวถ้าลุงรู้ลุงจะไปตบกระบาลมันด้วย
มันอันตรายมันอันตรายเกินไป ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่เหมา ยิงไปมัน
เขาไปตบมันบ่ เขาไปตบมันบ่
เหนื่อย เนี่ยเขาถ้าเบิ้งเขาจัดการเขาจัดการแต่ไหนแต่ไม่รู้หรอก
เราต้องรอ สถานการณ์เนาะ
มันเป็นสิ่งที่แบบ สังคมทุกมื้อนี้มันเป็น
ผมถืกปืน ผมก็บ่รู้ว่าจับผิดไผใด ทั้งๆ ที่เห็นอยู่แล้วนะ แต่
อันนี้ผู้ใหญ่บ่ ผู้ช่วย ไอ้หลานเขยลุงมนนะครับ <laughs> นี่ญาติลุงมนนะครับ อันนี้ก็ญาติ อันนี้ก็ญาติลุงมน อันนี้เราคุยกันด้วยญาตินะครับ เราคุยกันภาษาญาติ มันยังชุลมุนมารุมมาตุ้มกันอยู่นะครับ <laughs> ตอนนี้ยังมารุมมาตุ้มกันอยู่นะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ไอ้คนที่จะดูคอนเสิร์ตเขาก็ไม่ยอมนะครับ เขาก็ไม่ยอม เขาว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ปรึกษาชาวบ้านเลย ว่าให้เลิกการคอนเสิร์ตนะครับ มันก็เลยเกิดการไม่เข้าใจกันนะครับ นี่ มันก็เลยเกิดสภาพแบบนี้แหละครับ พี่น้อง เกิดสภาพเว้งว้าง เมื่อกี้กำลังสนุกอยู่ ร้านค้าก็เก็บของแล้วนะครับ ของไปแยกย้ายกันนะครับ มันก็เหลือเกินนะครับ ไอ้คนเก่งก็เก่งจัง คนเก่งก็เก่งจัง ไอ้พวกนักเลงเนี่ย มันก็นักเลงจัง ที่จริงอ่ะ ลุงนึกว่าคนนักเลงมันตายหมดแล้ว ที่ไหนได้มันยังไม่ตาย ยังไม่ตายเนาะ นะ แล้วไอ้ที่ลุงไม่กลับน่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ลูกชายลุงน่ะ ลุงต้องมาตามลูกชายลุงด้วยนะครับ ตามลูกชายลุงไปนอนด้วย นั่นนะครับ นี่ ไอ้ขับรถคันนี้เลยนะ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกชายลุงนะครับ เราต้องมาตาม เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ถ้ามันเจอลูกหลงเข้าไปเสร็จมันก็จบแล้ว แต่นี่มันไม่เจอ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เจอลูกหลงเข้าไป จะได้จบได้สิ้น ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย เดี๋ยวจะไปกกอกวันที่ 24 นะครับ โอเค กำลังขายได้ดีแม่นบ่
กำลังหยัง อันคนยังไม่ทันออกมา
บ่
ค่ะ
กำลังขายได้เลยแม่นบ่
ค่ะ กำลังขายได้เนี่ย
เนี่ยครับ ความรู้สึกของแม่ค้าเนาะ แล้วเป็นสไตล์ปะเนี่ย
ก็ยังซี่หัวนะ นี่
เก็บของ เก็บเข้าถุงวะวะนะ
เข้าถุงหัวนะ
หาลากหาใส่มึงเอ้ยบ่ เนี่ยครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็
วิถีของแม่ค้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้
ถ้าได้ขายหมดแล้วก็แล้วไป ถ้าเกิดขายไม่หมดก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงขอลงไลฟ์สดก่อนเด้อ เนาะ เดี๋ยวลุงกลับบ้านก่อน โชคดีและสวัสดีครับ